รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พญาน้อยชมตลาด
น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีคร
สวัสดีครัับเอาละครับมาพบกับพวกเรา4คนนะครับกับรายการ
บ พญาน้อยชมตลาด
พญาน้อยชมตลาดท้าชน นะฮะมันแน่นอนเกมการแข่งขันของเรานะครับครับผมตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
แน่นอน
อำเภอบางเลน
ครับผม
ตรงนี้นะครับมีสถานที่สำคัญสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะมีหลากหลายเลยทีเดียวนะครับกับตลาดบางหลวง
นะฮะ
นะครับนะฮะ
รส122ครับผม
พญาน้อยชมตลาดท้าชนวันนี้นะครับมาแข่งขันกันที่บางหลวงจังหวัดนครปฐมครับซึ่งทางทีมแอปเปิลแอปแอของนายต่ายเนี่ยก็ได้ทั้งสองคู่รั่วพี่คนึงและพี่โอมาร่วมทีม ส่วนพญาใจแอนก็ได้พี่จิ๋มและพี่สงบผู้สงบเสงี่ยมสมชื่อ จนต้องเอามาตั้งชื่อทีมว่าทีมสงบจิตเลยทีเดียว และรูปแบบการแข่งขันก็เช่นเดิมครับ ทั้งสองทีมจะแข่งกันรวบรวมวัตถุดิบจากคำใบ้ในแต่ละภารกิจ วัตถุดิบแต่ละชิ้นจะนำมาซึ่งคำตอบสุดท้ายที่เป็นอาหารในบางหลวงนี่เองครับ สุดท้ายทีมไหนจะคว้าคำตอบที่ถูกต้องและรับเงินรางวัล 2,000 บาทไปครองไปชมกันเลยดีกว่าครับ
และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดบางหลวงรส122ค่ะในตายแม่
ครับผม จังหวัดนครปฐมครับ
ถูกต้องค่ะในตาย วันนี้นะในตายเราจะสำรวจกันแทบทุกพื้นที่ของที่นี่กันเลย
ครับผมถ้าอย่างนั้นก่อนที่จะไปสำรวจเราไปหาอะไรรับประทานก่อนไหมครับรู้สึกว่าหิวแล้วครับผม
ได้เลยในต่ายวันนี้นะหญิงมีร้านร้านหนึ่งเนี่ยจะแนะนำในต่ายมากๆเลยเป็นร้านขนมจีน
ขนมจีนที่เป็นเส้นกินกับน้ำยานี่ใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นขนมของคนจีนชื่อชุนเปี๊ยะ
ชุนเปี๊ยะถ้าอย่างนั้นเราไปกันเลยไหมหญิงเมย์
ได้เลย
ไปเถอะอุ๊ยเดี๋ยวหญิงเมย์ เฮ้ยทำไมวันนี้หญิงเมย์ใส่รองเท้าร่วมสมัยแล้วก็สีสันสวยสดงดงามจังเลยอ่ะ
หญิงลืมรองเท้าส้นสูงไว้หลังรถค่ะพอดีว่ารีบวิ่งมาแต่ดีนะที่เราเนี่ยมีรองเท้าคู่ใจพกใส่กระเป๋ามาด้วยโมโนโบนั่นเองเป็นไงสีสันงดงาม
สวยมากเลย
วันนี้หญิงจะพาในต่ายนะลงทุกซอกทุกซอยเลยเพราะว่าหญิงไม่ต้องกลัวสะดุดล้มอีกแล้วใส่สบายมาก่
อ่าฮะ นี พอใส่อันนี้ปุ๊บสวยสูงสง่าเลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าร้านจันทิมาค่ะ หรือว่าเป็นร้านต้นตำรับชุนเปียนั่นเองนะคะ
โอ้
นี่เลยค่ะท่านพญาเป็นยังไงคะหน้าตาเคยเห็นกันมาก่อนไหมคะ
แม่ผมดูแล้ว มันไทยๆเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่แล้วครับ อาหารจีนนะนะ
จีนเหรอ
อาหารจีนนะฮะ
จีนค่ะถามเลยดีกว่า หญิงอยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วเหมือนกันกับขนมปอเปียะไหมคะ
มันก็คล้ายกันนะคะ
ค่ะ
อันนี้แต่ว่ามันต่างกันที่แป้ง แป้งที่เราทำเองไม่ใช่แป้งปอเปี๊ยะค่ะ
ทำไมอันนี้เป็นชุนเปี๊ยะล่ะครับ
มันก็อันนี้มันเป็นสูตรของเมืองจีนนะคะ
อ๋อ
อ๋อเหมือนของมาจากจีนเลยคือค่ะ
ค่ะ
สืบทอดมาหรือเปล่าครับ
สืบทอดนะคะ
พญาน้อยชมตลาด